ความสัมพันธ์มันสำคัญยังไง ถ้าความสัมพันธ์ดีอะไรก็ดีค่ะ ซึ่งการสร้างความสัมพันธ์เนี่ย มันจะต้องเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป และเราต้องมีเวลาด้วย ถ้าเราไม่มีเวลาความสัมพันธ์ไม่เกิดแน่นอน มันจะไปเกิดตอนไหนในเมื่อเราไม่มีการใช้เวลาร่วมกันใช่ไหมคะ ประคองเขา คนไหนที่แก้ได้ เราจะช่วยแก้ แต่คนไหนที่เราคิดว่าเราเข้าไปแก้ปัญหาให้ไม่ได้ เราจะพยายามประคอง ให้ถึงที่สุด เพราะว่าทุกปัญหาเราแก้ไม่ได้หรอกนี่จริงๆ หรือการสร้างความสัมพันธ์กับนักเรียน 34 คน เราจะไปสร้างความสัมพันธ์ที่ใช้ในการ ปรับเข้าหาหรือว่าทำให้พฤติกรรมของเขาดีขึ้นเนี่ย มันใช้เวลา ช่วงเดียวมันเป็นไปไม่ได้ เราค่อยๆเจาะทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่มแบบนี้ครูว่าถ้าครูได้เริ่มกระบวนการนี้ตั้งแต่ม.4 นะครูว่ามันจะดีกว่านี้อย่างแน่นอน